และเป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้ เจ้ากระต่ายน้อยเพิ่งลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่วัน ก็ต้องจากโลกนี้ไปเสียแล้ว และวันนี้นะครับเราจะมาทำพิธีฌาปนกิจศพกันนะครับ นะครับ และตอนนี้เราก็ได้โลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการนำศพนะครับ เข้าใส่โลงกันเลยนะครับ แล้วก็ทำการปิดฝาโลงนะครับ ตั้งบำเพ็ญกุศลศพคืนแรกนะครับ หลังจากที่สวดพระอภิธรรมเสร็จนะครับ ทางเจ้าภาพก็จะมีมหรสพนะครับ เป็นลิเกนะครับ แล้วก็เป็นหนังกลางแปลงนะครับ ก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ รับชมมหรสพกันก่อนด้วยนะครับ
เฮ้ย
อะไร
เดินตามกูได้ยังไงพูดอะไรก็ไม่พูด
กูไม่รู้เรื่องกูเห็นฝนตกกูนึกว่าพวกจูงควายเข้านา
ไอ้
ไอ้หามึงเล่นกันยังไงวะ
ทำไมอ่ะ
กูว่ามึงเล่นกันไม่ดีอะ
รู้ได้ไงอ่ะ
มึงเล่นกันยังไงผายเด็กหลับไปให้ละนาวแบบอะไรไฟครับส่งข่าวถึงเจ้าภาพครับช่วยไปดูกับข้าวท่านด้วย
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้แกงหน่อไม้ท่านเดือดเองพุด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 
มึงนี่ เน่อาตมานั่ง
กูก็เอ๊ะ เตาแก๊สก็ไม่มีมันเดือดได้ยังไงวะเนี่ย
อาตมานั่งยิ้มเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวภาพเจ้าค่ะ
โอ้กับข้าวสุดยอดเลยอาสุดยอดมากสุดยอดมากแกงหน่อไม้ใส่หมูสุดยอด
นั่นแหละนะยิ้มเลยนะ โอ้ยเป็นไง
กินไปกินมากูเพิ่งรู้ว่าแม่ครัวตาไม่ดี
เป็นไรวะ
ไม่รู้เขาแกงยังไง
ทำไมอ่ะ
หน่อไม้เยอะกับหมูอีกอะไรไส้ คนอย่างไงไม่เจอหมูโจไม่ต้องมองหน่อไม้อย่างเดียว
ขอให้กินหน่อไม้เยอะๆเป็นไง
และน้ำพริกปลาร้าเป็นไงสุดยอด โอ้ยเค็มที่หายนะ
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวไม่ได้กินอะไรต่อไปมึง
ครับ อะไรนะ แยกกัน ฮะ แยกกัน หูเป็นไรวะเนี่ย ใครไปฟังรู้พูดในลำคอเหมือนคนลิ้นไก่สั้นแยกกันแยกกัน โอ้
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น กระต่ายน้อยผู้วายชน เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2564 และได้เสียชีวิตลงในวันที่ 15 มีนาคม 2564 มีอายุได้เพียง 6 วัน เอาละครับแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เราจะเคลื่อนศพนะครับรอบเมรุกัน3รอบนะครับก่อนจะตั้งศพขึ้นเตรียมเผาที่บนเมรุกันนะครับ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ พี่นูนนะครับ ลากศพวนรอบ3รอบได้เลยครับ ตอนนี้นะครับเราจะเคลื่อนศพนะครับเราจะเคลื่อนศพนะครับรอบเมรุนะครับ3รอบนะครับ
เปิดอีก ตกอย่างหนักด้วยเขา เบิดเลยเวลาประธานหนังรอมือ
โอเคครับมาครบ3รอบแล้วเดี๋ยวเราจะนำศพนะครับตั้งขึ้นเตรียม รอเวลาฌาปนกิจศพกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการเคลื่อนศพมาไว้ ประจำที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอเวลากันนะครับ ระหว่างนี้นะครับก็ขอกราบนิมนต์นะครับขอกราบนิมนต์พระอาจารย์นูนด้วยนะครับมาทอดผ้าบังสุกุลด้วยละกันนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับท่าน
นั่งอีกเหรอ
ครับขอบคุณครับ นะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับขึ้นมาวางดอกไม้จันทร์ ให้กับกระต่ายน้อยเลยนะครับ
ผม
ไปดีไปดีนะลูกเอ้ย
เดี๋ยวไปก่อนเขาเด้อ
นะครับและขณะนี้ก็ได้เวลาฌาปนกิจศพแล้วนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับสัปเหร่อนูนนะครับ ทำการจุดไฟได้เลยนะครับผม
เรื่องของหัว เดี๋ยวเอาไอ้โครงกระดูกไปลอยอังคารเถอะ
อันนี้ยังไงครับท่านทำการพลิกศพเหรอ
พลิกศพครับ
อ๋อเดี๋ยวมันไหม้ไม่หมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ <laughs> นะเพื่อน
เอาละครับก็เพื่อเป็นการไว้อาลัย ให้แก่เจ้ากระต่ายน้อยนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับฝากด้วยนะครับกับช่องกอล์ฟไปทั่วนะครับ
สวัสดีครับ